หัวข้อ เครื่องกระตุ้นโทสะ โทสะคือกิเลสที่ก่อให้เกิดอาการทางใจในแบบรุ่มร้อนกระวนกระวาย อยากผลักไสให้พ้นตัว อยากทำร้ายให้เจ็บปวด อยากทำลายให้พินาศ สิ่งที่กระตุ้นโทสะให้มีความแรงกล้าได้นั้น มักมีพลังกดดันให้พลุ่งพล่าน ยิ่งฝืนใจต้าน ก็ยิ่งหมดความอดทน อยากตามใจตัวเองให้ก่อกรรมในทางที่ผิด เช่นแค้นจุกอกจนต้องยิงทิ้ง ทะเลาะถึงจุดเดือดและทำลายข้าวของคนอื่น โมโหผู้หญิงแล้วหยามเกียรติด้วยการข่มขืน อยากให้ศัตรูเดือดร้อนจึงสร้างเรื่องใส่ไคล้ ประชดรักด้วยการกินเหล้าให้เสียผู้เสียคนเป็นต้น เครื่องกระตุ้นโทสะในโลกนี้มีอยู่มาก แบ่งเป็นสองพวกใหญ่ได้แก่ หนึ่ง สิ่งไร้ชีวิต ได้แก่ทุกภาพที่ดูน่าเกลียด ทุกเสียงที่ฟังน่ารำคาญ ทุกกลิ่นที่เหม็น ทุกรสที่ขม ทุกสัมผัสที่ระคาย รวมทั้งทุกสิ่งที่ไม่น่าพอใจของแต่ละคน ไม่ว่าจะเป็นวัตถุที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ หรือวัตถุที่ปั้นแต่งขึ้นโดยมนุษย์ อุณหภูมิ มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความอดทนต่ำ แม้แสงแดดที่จำเป็นต่อการดำรงชีพ หากร้อนมากขึ้นกว่าปกติเพียงไม่กี่องศา ก็ดลใจให้คนธรรมดาอยากเป็นบ้าอาละวาดได้ และมนุษย์ก็บอบบาง เพียงหนามกุหลาบเล็กๆที่สะกิดผิว ก็ทำให้เจ็บแสบได้มากแล้ว ทั่วทั้งโลกจึงดูรายรอบไปด้วยวัตถุกระตุ้นโทสะ มากกว่าวัตถุที่จะกระตุ้นโลภะเสียอีก ภาพเสียงรบกวนจิตใจ กรรมอันมีชนวนเหตุจากความอ่อนแอของมนุษย์จึงเกิดขึ้นได้เป็นประจำ เช่น แค่ให้เห็นภาพน่าขยะแขยง แค่ให้มีเสียงหนวกหูขึ้นมากลางดึก แค่ให้ส้วมตันส่งกลิ่นเหม็นเน่า แค่ให้กินของขม แค่ให้รอคอยในห้องร้อนๆหน่อย ก็ทำให้คนธรรมดาโมโหอาละวาดได้แล้ว และนั่นก็หมายความว่าถ้าให้คนธรรมดาสักคนตกอยู่ในสภาพแย่ๆบ่อยเข้า กรรมร้อนๆก็มีแนวโน้มจะเกิดขึ้นได้มากเป็นเงาตามตัว ภาวะวิปริต ภาวะร้ายๆที่มนุษย์บันดาลขึ้นมามีอยู่มาก เช่นภาวะมลพิษในอากาศ ภาวะน้ำเสีย ตลอดจนฤดูกาลที่แปรปรวน เหล่านี้มักหาคนรับผิดชอบไม่ได้ มีแต่จะต้องก้มหน้ารับสภาพร่วมกัน ขุ่นมัวร่วมกัน เป็นภูมิแพ้ร่วมกัน ไม่มีใครเริ่มใช้เทคโนโลยีด้วยความตั้งใจ จะให้สภาพแวดล้อมพินาศ จึงกล่าวได้ว่า ไม่ใช่บาปกรรมที่ใช้เทคโนโลยี แต่มนุษย์ก็เสพติดเทคโนโลยีจนสายเกินกว่าจะถอนตัว รู้ทั้งรู้ว่าเทคโนโลยีหลายๆด้านก่อให้เกิดความวิปริตทางธรรมชาติ ก็ยังต้องเดินหน้าฝืนทำกันต่อไป เห็นชัดๆก็เช่นการขุดเจาะน้ำมันมาเผาให้เกิดแก๊สพิษไปทั่วโลก จึงกล่าวได้ว่า มนุษย์ไม่ได้พยายามทำบุญร่วมกันเพื่อช่วยให้โลกนี้ดีขึ้น โดยรวมแล้ววัตถุทุกชิ้นที่ทำให้มนุษย์เกิดความเดือดเนื้อร้อนใจล้วนแล้วแต่เป็นที่ตั้งของโทสะไปทั้งสิ้น ธรรมชาติอาจจัดสรรไว้แล้ว แต่น่าสนใจตรงที่ว่ายิ่งโลกหมุนไป วัตถุอันเป็นเครื่องกระตุ้นโทสะยิ่งดูเหมือนมากขึ้นเรื่อยๆ และนั่นก็อาจเป็นสิ่งที่มนุษย์เพิ่งสร้างขึ้นกันในช่วงหลังๆนี้เอง สอง สิ่งมีชีวิต ได้แก่ คนที่ชอบหาเรื่อง คนดึงดันอย่างไร้เหตุผล คนที่เห็นแก่ตัวเหนียวแน่น คนที่ผูกเวรกัน ตลอดจนสัตว์ที่ทำความรำคาญ สัตว์ที่มีรูปลักษณ์น่ากลัว สัตว์ที่มีความน่ารังเกียจ และสัตว์ที่มีความผูกเวรเฉพาะตัว คนที่ชอบหาเรื่องเป็นพวกที่มีหน้าตาท่าทางรบกวนความสงบสุขทางใจของคนอื่น เพราะมีลักษณะรุกราน โดยมากเมื่อคบหาหรือจำเป็นต้องติดต่อกับคนจำพวกนี้ ไม่นานก็ต้องมีเรื่องกัน เพียงกระแสความรุนแรงที่คุณสัมผัสจากจิตใจพวกเขา ก็เพียงพอจะทำให้นึกหงุดหงิดและอยากหลีกเลี่ยงได้แล้ว เจ้าตัวผู้มีลักษณะชอบหาเรื่องนั้น โดยมากสั่งสมความชอบใจในทางรุกราน ชอบเอาชนะด้วยกำลังกายหรือกำลังวาจา มีความสะใจที่ได้เห็นความพ่ายแพ้ หรือความกลัวเกรงของผู้อื่น ความชอบใจแนวนี้อาจก่อตัวขึ้นในปัจจุบัน หรือสืบเนื่องอย่างยาวนานมาจากอดีตชาติ ถ้าหากใครจำเป็นต้องอยู่ใกล้คนจำพวกนี้ ก็แทบบอกได้เลยว่าจะต้องเกิดโทสะบ่อย อาจต้องทำกรรมทางวาจา หรือกระทั่งทางกายในทางเบียดเบียนกันได้มาก คนที่ดึงดันอย่างไร้เหตุผล เป็นพวกที่ถือเอาอารมณ์หน้ามืดของตนเป็นที่ตั้ง อารมณ์ดึงดันที่รุนแรงมักฉุดให้วิธีคิดแบบเป็นเหตุเป็นผลของคนอื่นพลอยเสื่อมไปด้วย จูงจิตใครๆให้พลอยไม่มีเหตุผลตามไปด้วย เช่น เมื่อเกลียดกันอย่างไร้เหตุผล ก็กระแทกให้คนอื่นเจ็บใจ และนึกเกลียดตอบโดยไม่มีเหตุผลสมควรไปด้วย กับทั้งไม่ทราบจะเอาเหตุผลใดไปดับความโกรธเกลียดผู้ที่ดึงดันอย่างไร้เหตุผลจนเคยตัวนั้น แม้พยายามใช้เหตุผลก็เหมือนไม่มีทางสำเร็จ เพราะแพ้แรงอารมณ์ที่แก่กล้ากว่าเหตุผลมาก และที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะสั่งสมกรรมประเภทชอบเอาชนะ หรือจะเอาให้ได้อย่างใจมานาน สนใจแต่ตัวเอง เห็นแต่หัวอกของตัวเอง เหตุผลและความชอบธรรมสำหรับผู้อื่นจึงหายไปสิ้น คนที่เห็นแก่ตัวอย่างเหนียวแน่น เป็นพวกที่มีลักษณะจิตมืดและคับแคบ เหมือนความรู้สึกมากระจุกรวมกันเป็นก้อนที่กลางอก ซึ่งเจ้าตัวอาจไม่ทันรู้สึกว่าอึดอัดขนาดไหน เพราะเคยชินซะแล้ว แต่เมื่อเอาคนใจดีมีความเห็นแก่ส่วนรวมมาอยู่ใกล้ คนใจดีจะรู้สึกอึดอัดอย่างชัดเจน เพราะเดิมเคยชินกับกระแสปลอดโปร่งจากใจตน แต่แล้วก็ต้องมาทนกับกระแสทึบทึมของใจที่เห็นแก่ตัว กรรมที่ทำให้เป็นคนเห็นแก่ตัวอย่างหนัก คือเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่น กับทั้งตระหนี่ไม่อยากแบ่งปันประโยชน์ให้แก่ใครๆ แม้แต่ญาติสนิท คนที่ผูกเวรกัน เป็นพวกที่เคยมีเรื่องกันมาก่อน และยังผูกใจเจ็บไว้ไม่เลิก คนที่ผูกเวรกับคุณอาจไม่ใช่คนเลว และอาจกระทั่งเป็นเพื่อนรักที่เคยดีต่อกันมาก เมื่อตายจากกันหลงลืมกันไปแล้ว และได้มาพบกันอีก กระแสเวรอันเกิดจากการผูกใจเจ็บต่อกันไม่เลิก จะบันดาลความรู้สึกไม่ดี นึกไม่ชอบใจ หรือขัดเคืองกันตั้งแต่เห็นหน้าครั้งแรกได้ ยิ่งหากผูกใจเจ็บกันในระดับเผ่าพันธุ์ ไม่ใช่แค่จองเวรเป็นส่วนตัวนั้น ยิ่งร้ายหนัก เพราะศัตรูผู้เป็นเป้าหมาย จะไม่ใช่เพียงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ทว่าเป็นประชาชนเชื้อสายนั้นๆทั้งหมด การผูกกรรมผูกเวรแบบนี้ ก่อให้เกิดขบวนการก่อการร้ายฝ่ายต่างๆ จ้องเบียดเบียนบีทากันแบบไม่ลืมหูลืมตา โดยแต่ละชาติจะมีเหตุการณ์น่าเจ็บใจที่กัดลึกเกินถ่ายถอน บีบคั้นให้ทำร้าย หรือกระทั่งทำลายเผ่าพันธุ์ศัตรูจนกว่าจะล้มหายตายจากไปจนสิ้น สัตว์ที่ทำความรำคาญเป็นพวกที่อยู่ใกล้ชิดมนุษย์ เช่นยุงและมด สัตว์เหล่านี้พัวพันกับมนุษย์ในเชิงเบียดเบียนได้มาก ทั้งน่ารำคาญหูรำคาญตา ทั้งกัดให้เจ็บ จะป้องกันหรือจะทำลายให้หมดไปก็ยาก เกมกรรมตั้งกฎไว้ว่า ฆ่าตัวน้อยนับเป็นบาปน้อย แต่สั่งสมบาปน้อยๆไปเรื่อยๆ ก็กลายเป็นบาปใหญ่ขึ้นมาได้ และเกมกรรมก็ส่งสัตว์เหล่านี้มาให้ทำข้อสอบแทบทุกวัน ราวกับจะให้เลือกว่าคุณอยากอยู่หรืออยากไปจากวงจรการเบียดเบียนชีวิต การที่ต้องมาเป็นสัตว์เล็กสัตว์น้อยคอยทำความรำคาญให้มนุษย์ก็เพราะมักเคยทำกรรมตามๆกันในทางเบียดเบียน เช่นเห็นเขารุมประชาทัณฑ์หรือรุมด่าคนอื่นก็ตามไปรุมบ้างเอาสนุก ไม่ต้องมีความคิดว่าจะทำไปทำไม แถมตลอดทั้งชาติก็ไม่ได้ประกอบกรรมอันมีค่าควรแก่การมีชีวิตบ้างเลย ชาติถัดมาจึงเหมาะแล้วกับอัตภาพเล็กจ้อยไร้ค่าและคอยรังควานสิ่งมีชีวิตอื่นร่ำไป โดยเลื่อนลำดับลงไปเรื่อยๆเช่นจากมนุษย์ไปเป็นตัวต่อจากตัวต่อไปเป็นแมลงตด จากแมลงตดไปเป็นยุงและวนเวียนเป็นยุงอยู่นับหมื่นนับแสนครั้งเป็นต้น สัตว์ที่มีรูปลักษณ์น่ากลัวเป็นพวกที่อยู่ในที่เร้นเช่นงูและเสือ ซึ่งถ้ามนุษย์และสัตว์อื่นเห็นเข้าเมื่อใดต่างก็จะตกใจลนลานเพ่นกระเจิงกันหมด สัตว์เหล่านี้ต่อให้อยู่เฉยๆกับที่ก็จะมีคนอยากเข้าไปตีอยากเข้าไปทำร้ายหรือกระทั่งอยากเข้าไปฆ่าให้ตาย เพราะโดนหมายหัวไว้ก่อนว่ามีพิษภัยเป็นอันตรายกับโลก กรรมเก่าของสัตว์เหล่านี้คือชอบข่มขู่คุกคามขวัญชอบเห็นคนรอบข้างยำเกรงและพี่นอพี่เทาให้กับตน จิตจึงเสวยภพของความเป็นผู้มีอัตภาพอันน่าหวาดกลัวชอบคุกคาม การชอบคุกคามขวัญถือเป็นการใช้โทสะตนกระตุ้นโทสะคนอื่น เมื่อต้องถือกำเนิดในสภาพเดรัจฉานด้วยอำนาจโทสะ อัตภาพนั้น จึงกลายเป็นตัวกระตุ้นโทสะอย่างดี ทั้งรูปลักษณ์ทั้งสำเนียงเสียงและทั้งวิถีชีวิตที่พ่นพิษหรือคอยเป็นผู้ล่า สัตว์ที่มีความน่ารังเกียจเป็นพวกที่อาจไม่เป็นภัยมากแต่น่าขยะแขยงเช่นแมลงสาบและหนอนในส้วม แม้พวกมันมีขนาดเล็กก็จริง ทว่ารูปพรรณสันฐานก็ก่อความสะอิดสะเอียนได้ใหญ่โตเกินจริง โดยเฉพาะเมื่อรวมพวกได้เป็นกองทัพ ก็ชวนให้คนหัวลุกได้เลย ที่ต้องมาเป็นสัตว์เหล่านี้ก็เพราะเคยทำกรรมอันเหม็นกรรมอันน่ารังเกียจ เช่นพูดจาสกปรกเลอะเทอะด้วยความคะนอง พูดใส่คล้ายผู้ทรงศีลให้แปดเปื้อนมลทิน หรือกระทั่งปล่อยเนื้อตัวมอมแมมเหม็นหึงทั้งรู้ว่าทรมานจมูกคนใกล้ตัวอย่างสาหัส สัตว์ที่มีความผูกเวรเฉพาะตัว เป็นพวกที่อาจไม่เข้าข่ายน่าเกลียดน่าชังใดๆ แต่กลับกระตุ้นให้มนุษย์บางคนเห็นแล้วเกิดความหมั่นไส้อยากกลั่นแกล้งให้ได้รับความทรมาน กรรมเก่าของสัตว์เหล่านี้จะเป็นไปในทำนองเดียวกันกับที่โดนกระทำ เช่น เคยนึกสนุกแกล้งทุ่มลูกหมาลงพื้นโดยไม่สนใจว่ามันต้องเจ็บหรือตายอย่างไร เมื่อถึงเวลาโคจรมาพบกันอีกในชาติใหม่ ลูกหมาอาจกลายเป็นคน คนเดิมอาจกลายเป็นลูกหมาซึ่งอยู่ในสภาพยั่วยุให้เกิดอารมณ์อันธพาล เห็นและนึกมันเขี้ยว อยากใช้เป็นที่ระบายอารมณ์อยากเตะไม่เลี้ยงจนกว่าจะตายคาเท้าเป็นต้น